สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights เกาหลีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Seven Knights Guide นะโดยในครั้งนี้ผมก็จะขอพูดถึงระบบแลกเปลี่ยนเศษตัวละครนะครับ โดยที่ระบบแลกเปลี่ยนเศษตัวละคร วิธีการใช้งานให้เข้าไปที่ตัวละครที่เราต้องการจะแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นผมอยากอัปเกรดเศษตัวละครแลกเปลี่ยนจากเศษตัวอื่นมาเป็นเศษตัวละครหงอคงตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ของตัวละครหงอคงนะ คลิกไปที่หัวข้อที่ 2 ของข้างล่างตัวเศษนี้นะครับ แล้วก็คลิกหัวข้อที่ 3 อันนี้นะ เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างการใช้งานการแลกเศษตัวละครนะครับ แต่ก่อนที่จะไปที่การใช้งานเนี่ยผมขอพูดข้อกำหนดก่อนนะ ข้อกำหนดการแลกเปลี่ยนเศษตัวละครก็คือ เศษตัวละครจะสามารถแลกได้เฉพาะในกลุ่มของตัวเองนะครับ โดยที่กลุ่มเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะ อย่างแรกก็คือตัวละคร O7 Knight นะครับ ก็จะเป็นพวกคุณลุงแกลิดัสเนี่ยครับ แม่มังกรมีเลีย ฝ้าย แล้วก็โรเซ่นะครับ ณ ตอนนี้นะ แล้วที่เหลือก็คือตัวละครพิเศษทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ ไม่นับ O7 Knight สามารถแลกเปลี่ยนกันไปมาได้อิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังสีเหลืองหรือพื้นหลังสีแดงก็ตาม ส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือตัวละครธรรมดานะ สามารถแลกกลับไปกลับมาได้แค่ตัวละครธรรมดาเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับ โดยที่ถ้าเป็นตัวละคร O7 Knight เนี่ยจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่3 รูบี้และก็ทอง 10,000 นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเกิดผมกดแลก10 เศษเนี่ยจะเสีย 30 แล้วก็ทอง 100,000 นะ ก็คือ 1 เศษเนี่ยมันสามารถแลกกลับไปกลับมาได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวละครพิเศษที่เหลือตัวอื่นจะเสีย1 รูบี้แล้วก็ทอง 5,000 และถ้าเกิดเป็นตัวละครธรรมดาเนี่ยจะเสียแค่ 3,000 นะครับ ไม่เสียรูบี้นะ ต่อมาเป็นรายละเอียดหน้าต่างการใช้งานนะครับ รายละเอียดหน้าต่างการใช้งานก็คือพอเราเข้าไปที่หน้านี้แล้วนะ เราสามารถกดคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อดันให้เลเวลในการแลกเศษเนี่ยมันไปสุดได้เลยนะครับ คือตอนแรกที่เรากดมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเป็นคุณพ่อเนี่ยของผมจะอยู่ที่เลเวล2แต่ด้วยความที่มีเศษ ถ้าเกิดอัพเนี่ยมันจะเป็นเลเวล3เพราะฉะนั้นตอนกดเข้ามาในตอนแรกเนี่ยมันเลยเป็นเลเวล4นะครับ ก็คือขาดอีก10 เศษ คุณพ่อก็จะสามารถอัปเกรดไปเลเวล4ได้นะ อยากแลกทีละเยอะๆเนี่ยก็ให้กด max ไปเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าจะตัน 45 โดยที่การแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะนับเศษตั้งต้นบวกกับเศษที่เราสามารถแลกได้นะครับ อย่างที่เห็นนะ และทีนี้เนี่ยมันก็จะเอามารวมกันนะครับ ถ้าเป็นตัวละครอันอื่นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหงอคงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าพอผมกดเศษไปจนแบบมันครบแล้วนะครับ อันนี้นะก็คือข้างหน้าบวกข้างหลังแล้วก็ครบพอดีนะครับ เศษตัวละครสุดท้ายจะเป็นเศษตัวละครที่โดนลบน้อยสุดนะครับ ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยจะโดนลบเต็มๆนะ แล้วก็ในการแลกเปลี่ยน1ครั้งนะครับ จะกดแลกได้ไม่เกิน10ตัวละครนะ อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าผมกดเกิน 10 ตัวละครนะครับ มันจะขึ้นเตือนนะครับว่าคลิกต่อไม่ได้นะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่มันจะขึ้นเตือนนะครับ ก็คือถ้าผมกดคลิกตัวละครที่อยู่ใน guild war นะ อันนี้ถ้าเกิดผมแปลผิดขอโทษด้วยนะครับ แต่น่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน guild war มันจะแจ้งเตือนนะครับ ว่าคุณกำลังจะเอาเศษตัวละครที่อยู่ใน guild war เนี่ยไปแลก แต่ว่าพอเรากดออกเนี่ยมันก็จะแลกอยู่ดีนะครับ ถามว่าทำไมมันต้องแจ้งเตือน เพราะว่ามันมีตุ่มข้างบนตัวนี้ครับ ตุ่มข้างบนนี้พอผมกดแล้วนะครับ มันจะเป็นการแลกเศษ โดยที่จะดึงเศษออกมานะครับ หมดเลย ก็คืออย่างเช่นไอรีนเนี่ยผมเคยอัพไปแล้วเลเวล 28 ใช่ไหมครับ ก็คือมันจะมีเศษทั้งหมดรวมเนี่ย 1,500 กว่าเศษนะ อย่างเช่นถ้าเกิดผมคลิกออกนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าผมมีเศษเหลือของไอรีนเนี่ยแค่ 32 นะ แต่เศษเนี่ยผมใช้อัพไปแล้วนะครับ แต่พอผมกดข้างบนปั๊บ มันจะแสดงเศษของตัวละครนั้นทั้งหมดเลย ที่ผมได้ใช้อัพไป ถ้าผมกดปุ๊บ แล้วผมกดแลกเนี่ย ไอรีนผมจะเด้งกลับไปเลเวล0เลยนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ได้อัพ soul เลยนั่นเอง ซึ่งวิธีการแลกแบบนี้เนี่ย บางทีเขาก็คงอยากจะเตือนดักไว้นะครับว่าถ้าตัวละครคุณลงเอา guild war อยู่เนี่ยมันอันตรายนะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณไม่ได้มีเหตุจำเป็นจะต้องแบบรู้สึกว่าเอ้ยฉันอัปเกรดเศษตัวละครนี้ไปแล้วไม่น่าจะได้ใช้ก็กดดึงหมดเลย อย่างเช่นผมเล่นทีมสาย speed น่าจะไม่ได้ใช้รูดี้ก็อยากดึงหมดเลยอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปกดคลิกอันนี้นะครับ การกดคลิกอันนี้ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะ ว่ามันจะดึงเศษหมดเลยนะครับ ไม่ใช่เศษเหลือนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรจะรู้นะครับ นั่นก็คือต่อให้ตัวละครเราไม่ได้อัปเกรดถึงเลเวล 45 ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเศษที่อัปเกรดเรามันเกินนะ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่านาจาผมเนี่ยมีเลเวลอยู่ที่ 44 ไม่ถึง 45 แต่เศษเนี่ยเกินแล้ว ถ้าเกิดผมกดใช้งาน จะไม่สามารถใช้งานไอตัวตรงนี้ได้นะครับ ผมขอแนะนำเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็คือไอการใช้งานไอระบบเนี้ยครับ มันสามารถใช้งานได้แม้จะเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยก็ตามนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าน้องมดเนี่ยเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ เข้ามาพร้อมกับระบบนี้เลย สามารถใช้งานระบบนี้ได้แล้วนะครับ ก็คือพอทำเธอออกมาให้แลกเศษได้เนี่ย ก็สามารถกดแลกเศษเธอให้เลเวล 45 ได้เลยนะ อย่างที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเป็นเทคนิคนิดนึงก็คือ ถ้าคุณอยากใช้ระบบนี้ให้คุ้มจริงๆ เป็นตัวละครที่คุณอยากจะปั้นจริงๆเนี่ย เริ่มต้นมาเมื่อคุณทำตัวละครเสร็จ ให้กดหาแลกเศษเลยนะครับ อย่าพยายามไปเก็บเศษตัวละคร เริ่มต้นมาให้คุณย้ายเศษตัวละครอื่นมาอัพตัวละครนี้ให้เลเวล 45 ก่อนเลยเป็นอันดับแรก ก่อนที่คุณจะไปเล่นด่านเก็บเศษเธอ หรือว่าจะไปผจญภัยหาเศษเธอ หรือเปิดแพ็กก็ตามแต่เนี่ยให้เศษมันขึ้นนะครับ เพราะในการอัปเกรดเนี่ย มันจะนับเศษที่มีตั้งต้นด้วย และให้ตันแค่เลเวล 45 เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาถ้าคุณจะปั้นตัวละครนั้น อย่ารับเศษเด็ดขาด หรืออย่าหาเศษตัวละครนั้นเด็ดขาดนะครับ เริ่มต้นมาให้แลกเศษตัวละครอื่นเป็นตัวละครนั้นจนถึงเลเวล 45 ก่อนเลย แล้วค่อยรับเศษมาอัปเกรดเพิ่ม เพื่อที่จะได้สามารถหาเศษตัวละครนั้นต่อโดยที่มันไม่เสียเวลานะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าตัวละครบางตัวเนี่ยใกล้เลเวล 45 มากๆนะครับ ก็แสดงว่าคุณจะไม่สามารถใช้ระบบนั้นได้แบบได้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครนั้นยิ่งห่างเลเวล 45 มากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะยิ่งใช้ระบบนี้ได้คุ้มมากเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการใช้งานระบบนี้นะ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ